สวัสดีจ้าโยมจ๋าพบกับหลวงพี่เหมือนเดิมนะหลวงพี่จัสตินวันนี้ มากับ โชว์ชาวคาร์บอยนะจ๊ะแม่คาร์บอยสาวน้อย วันนี้อาตมาเอาทุนมาแค่500 บาทเองนะ โอ้แต่ scatter เข้าบ่อยนะ เริ่มกันเลยดีกว่า20 20 20 50 600มา จะได้ไหม ไป คูณ2อยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ200เรื่อยๆจ้าเรื่อยๆโอ้โห400จ้าโยมจ๋าดอกนี้ กำไรอาตมาประมาณ300แล้วนะ โอ้โหได้ลุ้น scatter ไหมนิมนต์ scatter หน่อย หยุด เรียบร้อยจ้ะ เกมนี้ใช้แค่3หมุนฟรีนะ หมุนฟรีที่อาตมารอคอย โอ้โหมาสตาร์ทคูณ8แล้วจ้ะ คูณ8 96วายคูณไปอีก64โชว์ทาวนี้ก็เกมแตกดีนะสาวคาร์บอย64 5หมุน ไป40เงียบๆอยู่นะ โอ้โหเงียบๆ scatter อีกตัวหนึ่งขอฟรีเพิ่ม ขอฟรีเพิ่ม ขอฟรีโอ้โห ไม่ได้นะจ๊ะโยมจ๋า ได้200 บาทก็โอเค มาแป๊บเดียวกำไร500แล้ว คูณ2กลับมาคูณ1เหมือนเดิม ขวดเหล้าแตกหน่อยนั่นนะครับพูดไม่ทันขาดคำ4ไปจ้าเรื่อยๆ เรื่อยๆจ้า100เรื่อยๆอีกทีนึงจ้า320โอ้โห438เหมือนเดิมจ้า นิมนต์ scatter หน่อย โอ้โหได้หมุนฟรีแล้วจ้ามาบ่อยจริงนะ สวยงามสตาร์ทคูณ8เหมือนเดิม ไปจ้า144หลายคนถามหลวงพี่เล่นแต่สล็อตเหรอหลวงพี่ก็เล่นนะเสือมังกร บาอาตมาก็เล่นนะ หลวงพี่ก็เล่นนะ โอ้ดอกนี้ได้200นะ เดี๋ยววันไหนจะไลฟ์ให้ดู104 90 120ไปเรื่อยๆเลยจ้าโยม480ไปเรื่อยๆ โอ้โหชอบหยุดที่คูณ16นะ นิมนต์ scatter หน่อย นิมนต์ scatter โอ้โหไม่มาให้อาตมาเลย มีสิทธิ์ลุ้นอีกทีนึง โอ้โหเรียบร้อยจ้าหมุนฟรีที่อาตมารอคอย ไปอีก10หมุนจ้ะสตาร์ทคูณ8เหมือนเดิม80 40 16กลับมาคูณ8เหมือนเดิมแหมไม่ได้จ้ะ หมุนฟรีเหมือนไม่ค่อยให้อาตมาเลยนะ ยังไงวันนี้อาตมาก็กำไรมา1,500ละอาตมาพอแล้วจ้ะ โอ้โหยังได้ scatter นะ8หมุนเหมือนเดิมโอ้โห scatter เข้าบ่อยนะโยมนะ48 204โอ้โหกำไร 2,000 แล้วจ้ะโยมจ๋า ใครอยากเล่นนะจ๊ะ ไปตามกันได้เลยตามที่ปักหมุดอาตมาเอง หลวงพี่จัสตินใครเพิ่งมาดูก็อย่าลืมกด follow กด Subscribe ให้อาตมาด้วยแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้อาตมาน่าจะพอแล้วจ้ะ สักที อีก4ทีแล้วกัน โอ้โหยังได้ ให้มันลง 2,500 ถ้วน โอ้โหน่าจะพอแล้วจ้ะสำหรับวันนี้อาตมาทุน500 บาทนะกำไรมาประมาณ 2,000 ยังไงฝากกด Subscribe ให้อาตมาด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้อาตมาต้องจำศีลก่อนแล้วพรุ่งนี้มีบิน ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย